สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย ไปติดตามความคืบหน้า รถไฟลาวจีนกันต่อ ล่าสุดประสบปัญหาคนร้ายขโมยตัดสายเคเบิล แปด จุด ในแขวงอุดมไซ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า แล้ว โดยก่อนหน้านี้คนร้ายได้ขโมยตัดสายไฟรถไฟลาวจีน ในเมืองนาทรายทองนครหลวงเวียงจันทร์ แต่ถูกไฟฟ้าดูดดับคาที่ ด้านเจ้าหน้าที่หวั่นไม่ปลอดภัย วอนประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแล เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ มีรายงานข่าวจากลาวไชน่าเรลเวย์คัมพานีลิมิเต็ด ผู้บริหารรถไฟลาวจีนว่า เช้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ในเมืองไซ แขวงอุดมไซ สายเคเบิลระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตร ของรถไฟลาวจีนถูกตัดขาด แปด จุด ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า แล้ว หากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีก ก็จะส่งผลต่อการทำงานของรถไฟ การขับขี่อย่างปลอดภัย และความปลอดภัยของทุกคน จึงขอเรียกร้องให้ทุกคนร่วมกันช่วยเหลือ หากพบคนตัด ขโมย หรือทำลายทางรถไฟ โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่โดยเร็วที่สุด โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทมส์รายงานว่า ชายคนหนึ่งเสียชีวิตหลังจากถูกไฟฟ้าดูด ขณะตัดสายเคเบิลที่เมืองนาทรายทองของรถไฟลาวจีนในนครหลวงเวียงจันทร์ แต่ถูกไฟฟ้าดูดดับคาที่ เชื่อกันว่าชายคนนี้พยายามจะขโมยสายไฟฟ้า เหตุเกิดที่เมืองนาทรายทอง นครหลวงเวียงจันทร์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สันนิษฐานว่าขโมยเพื่อนำทองแดงไปขาย พร้อมระบุว่าชายคนนี้มีบาดแผลจากไฟฟ้าไหม้ที่เท้าและขา และสันนิษฐานว่าเสียชีวิตทันที สำหรับปัญหาเรื่องการตัดสายเคเบิลรถไฟนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสปป.ลาวอย่างเดียว ในประเทศไทยก็เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเช่นกัน คือเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา คนร้ายได้ก่อเหตุ เข้าไปลักลอบตัดสายเคเบิล โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง ช่วงบางซื่อรังสิต และช่วงบางซื่อตลิ่งชัน โดยลอบตัดไป เก้า จุด และต่อมาสามารถจับคนร้ายได้ และก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา คนร้ายเข้าไปลักลอบตัดสายสัญญาณสื่อสารหรือสายเคเบิล โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม บางซื่อรังสิต และต่อมาสามารถจับคนร้ายได้เช่นกัน สารภาพเพื่อนำทองแดงที่ได้จากการลอกสายเคเบิลไปขายต่อ ครับเป็นเรื่องอันตรายสุดๆสำหรับการขโมยตัดสายสัญญาณสื่อสาร หรือสายเคเบิลของรถไฟ ซึ่งนอกจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องเข้มงวดระบบความปลอดภัยแล้ว ต้องกำหนดโทษสถานหนัก ทั้งผู้ขโมยและผู้รับซื้อด้วย นอกจากฐานลักขโมยแล้ว ต้องเพิ่มฐานก่อวินาศกรรมไปด้วย และประการสำคัญ ประชาชนในชุมชน ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ในการช่วยการสอดส่องดูแล เพื่อความปลอดภัยของทุกคน และรักษาทรัพย์สินส่วนรวมด้วยครับ หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมทุกคลิปเด็ดครับ